สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในหัวข้อปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายกันอยู่นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของมวลติดสปริงนะครับว่าปริมาณต่างๆนั้นไม่ว่าจะเป็นการกระจัดความเร็วความเร่งนะครับ ปริมาณสามปริมาณนี้นะครับมันมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับและมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ในตำแหน่งต่างๆที่ มวลติดสปริงเนี่ยมันเคลื่อนที่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสมดุลตำแหน่งปลายทั้งฝั่งขวาทั้งฝั่งซ้ายนะครับครูขอแบ่งออกเป็นห้าจุดด้วยกันนะครับจุดแรกจุดที่หนึ่งนะครับจะอยู่ที่ตำแหน่งปลายจุดที่สองจะอยู่ที่ตำแหน่งสมดุลนะครับจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าเนี่ยนะครับก็คือที่ตำแหน่งปลายตำแหน่งสมดุลแล้วก็ตำแหน่งปลายอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ในจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับณตำแหน่งสมดุลนะครับที่ตำแหน่งสมดุลเนี่ยเราทราบดีแล้วว่าการกระจัดเนี่ยจะต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับที่ตำแหน่งสมดุล การกระจัดของวัตถุเนี่ยจะวัดจากตำแหน่งสมดุลถูกไหมครับว่ามันอยู่ห่างจากตำแหน่งสมดุลเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งสมดุล แปลว่ามันอยู่ห่างจากตำแหน่งสมดุลเท่าไหร่ครับ ศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการกระจัดของเราที่ตำแหน่งสมดุลก็จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับทั้งจุดที่สองแล้วก็จุดที่สี่นั่นเอง นะครับการกระจัดจะมีค่าเป็นศูนย์เนาะทีนี้เมื่อเรายืดสปริงออกครับเมื่อเรายืดสปริงออกเนาะดูจากจุดที่สองไปยังจุดที่หนึ่งนี้นะครับเมื่อเรายืดสปริงออกเนี่ยนะครับ การกระจัดมันก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นถูกไหมครับการกระจัดจะมีค่าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้น นะครับจากตำแหน่งที่สองจากตำแหน่งสมดุลไปยังตำแหน่ง ปลายเนี่ยนะครับการกระจัด จะต้องมีค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยมันไปทางขวาถูกไหมครับณตำแหน่งปลายเนี่ย การกระจัดจะมีค่าสูงที่สุดถูกไหมครับการกระจัดของเราจะมีค่าสูงที่สุดเพราะฉะนั้นณตำแหน่งปลายการกระจัดของเราก็จะมีค่าเป็นบวก A นั่นเองนะครับก็คือการกระจัดสูงที่สุด แล้วความเร็วล่ะครับที่ตำแหน่งปลายณจุดที่หนึ่งก่อนนะ จุดที่หนึ่งก่อน ความเร็วจะมีค่าเป็นศูนย์ถูกไหมครับที่ตำแหน่งปลายอย่างที่ได้เล่าไปแล้วเนาะว่า เวลามันเคลื่อนที่เนี่ย จากตำแหน่งสมดุลใช่ไหมครับมันจะเคลื่อนที่ไปทางขวาชืบหยุด ก่อนที่จะดีดกลับใช่ไหมครับพอดีดกลับมาปุ๊บผ่านตำแหน่งสมดุลไปยังตำแหน่งปลายอีกฝั่งหนึ่งชึบ แล้วมันก็หยุดแป๊บหนึ่งก่อนที่จะดีดกลับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับดีดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาผ่านตำแหน่งสมดุล นะครับอ่ะเพราะนั้นที่ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยนะครับความเร็วของเราจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับแล้วความเร่งล่ะครับ ความเร่งจะมีทิศตรงกันข้ามกับการกระจัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นความเร่งนะครับ ก็จะเป็นความเร่งสูงสุดเนาะก็จะเป็น ลบโอเมก้ากำลังสอง a นะครับมีทิศไปทางซ้ายแบบนี้นะครับ ที่ตำแหน่งสมดุลครับ จุดที่สองนี้นะครับ กับจุดที่สี่ ความเร่งนะครับ จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ความเร่งจะมีค่าเป็นศูนย์ ส่วนความเร็วครับ ณ จุดที่สอง มันเคลื่อนที่ไปทางไหนครับ วัตถุจากตำแหน่งที่หนึ่งมาทางตำแหน่งที่สองเนี่ย ความเร็วมันจะต้องมีทิศไปทางซ้ายหรือไปทางขวา อ่ะ ถ้าดูจากรูปมันจากทางขวาใช่ไหม มาทางซ้าย วัตถุมันเคลื่อนที่จากขวามาซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วก็จะมีทิศไปทางซ้ายนั่นเอง V นะครับ จะเท่ากับ V max นะครับ เท่ากับลบโอเมก้า A แบบนี้นะครับ พอมายังตำแหน่งปลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันหดเข้ามาฝั่งซ้ายนะครับ การกระจัดเนี่ย พอมันยืดออกไปทางขวาเนี่ย มีค่าเป็นบวก A ใช่ไหม พอมันหดเข้ามาฝั่งซ้ายเนี่ย การกระจัดของเราก็จะมีค่าเป็น ลบ A ครับ ลบ A เนาะ ที่ตำแหน่งปลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ความเร็วของเราเนี่ยก็จะต้องมีค่าเป็น ศูนย์นั่นเองครับ ส่วนความเร่งครับ จะมีทิศทางตรงกันข้ามกับการกระจัด ถ้าการกระจัดมาทางซ้ายแบบนี้ ความเร่งก็จะต้องไปทางขวาครับ A max นะครับ จะมีค่าเท่ากับบวกโอเมก้ากำลังสอง A ครับ ณ ตำแหน่งสมดุลครับ ณ ตำแหน่งสมดุลจุดที่สี่นะครับ ดูจุดที่สี่เนาะ ดูจุดนี้นะครับ ความเร็วนะครับ มันพยายามจะเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาใช่ไหม เพราะฉะนั้นความเร็วก็จะต้องมีทิศไปทางขวาครับ V max ของเราจะมีค่าเท่ากับ บวกโอเมก้า A ครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อมันเคลื่อนที่มายังตำแหน่งปลายเนี่ย ณ จุดที่ห้าแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเหมือนกับจุดที่หนึ่งครับ มันก็จะวนซ้ำแบบนี้ครับ พอมายังตำแหน่งปลายเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามาตำแหน่งสมดุลนะครับ มันก็จะดีดไป ดีดกลับ ดีดไป ดีดกลับ ผ่านตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่แบบมวลติดสปริงนะครับ ปริมาณการกระจัดความเร็วความเร่งนะครับ ณ ตำแหน่งต่างๆเนาะ ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบในเรื่องของการเคลื่อนที่ของมวลติดสปริงนะครับ ปริมาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ของมวลติดสปริงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เราจะพูดถึงตัวอย่างในการคำนวณบ้างนะครับ จากสมการที่เราได้ศึกษากันมาแล้วในเบื้องต้นนะครับ ว่าการคำนวณหาปริมาณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ความเร็วสูงสุด ความเร่งสูงสุด การกระจัดอะไรเหล่านี้นะครับ เราจะเอาสมการเหล่านี้นะครับ มาใช้ในการคำนวณหาปริมาณต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ